โอ้โหนี่ค้างคาวเลยเนี่ยเอ้ยนี่ไงบีเนื้อมันออกอ่ะเนี่ยโอ้กินไปได้ยังไงวะค้างคาวเนี่ยโอ้ไม่ไหว ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมหลายๆคนเจอปัญหาบอกว่าพี่ทำไมไม่แจ้งเตือนเลยทำตามพี่เสือนะฮะเข้ามาที่ช่องพี่เสือมาแล้วนะครับผมแล้วกดปุ่มติดตามครับแล้วก็ไปที่กระดิ่งนะฮะเลือกข้างบนสุดครับตรงนี้เลยนะฮะเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีแจกของจะได้ทันคนอื่นเขานะครับอย่าลืมทำตามพี่เสือด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมทุกคน รอแสงรอแสงสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับพี่เสือครับผมวันนี้เราอยู่กันในช่วงเสือโซเชียลครับผม วันนี้ครับเราเดินทางมาถึง อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วครับผมทุกคนวันนี้เราจะมาดูคลิปอะไรนั่นแหละครับก่อนอื่นเลยนะครับกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับทุกคนแล้วก็คอมเมนต์คอนเทนต์มาเพราะว่าวันนี้ผมจะแจก wristband ครับผมพี่เสือมาแล้วสามเส้นฟรีๆเลยนะครับทำยังไงใช่ไหมครับไปฟังครับผมวันนี้นะครับให้ทุกคนเนี่ยเสนอคอนเทนต์ลงมาครับผมว่าช่วงโควิดเนี่ยระบาดอย่างเงี้ยเราต้องทำคลิปอยู่ห้องเนี่ยอยากให้ผมเนี่ยทำคอนเทนต์อะไรที่ทำได้ในห้องนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์กินหรือว่า challenge อะไรสนุกสนุกนะครับคอมเมนต์ลงมาคอนเทนต์ใครถูกใจพี่เสือนะครับรับฟรีๆครับ wristband พี่เสือมาแล้วฟรีสามเส้นส่งแบบด่วนพิเศษไปหาถึงบ้านเลยครับผมอย่าลืมคอมเมนต์พร้อมชื่อ Facebook นะครับถูกใจเดี๋ยวทักไปเลยครับผมมาโอเคครับผมวันนี้ อี พี ที่สิบเอ็ดครับเราจะมาดูคลิปกินของแปลกจากทั่วโลกกันครับทุกคนโอ้โหกินไปได้ยังไงนะครับสำหรับ อี พี ที่แล้วนะครับคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับผมรายการเสือโซเชียลเนี่ยก็คือรายการชอบ ครับผม โอเคงั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าน้องๆเนี่ยส่งกันเข้ามาเนี่ยแปลกขนาดไหนครับทุกคนไปไปดูกันเลยโอเคครับผมเราไปดูคลิปแรกกันเลยนะครับผมคลิปแรกนะครับผมจากน้องณัฐพลทองโชตินะครับผมคลิปไวรัสโอ้โหไวรัสจุดๆๆนะครับสาวจีนเปิดพิสดารกินสดกินดิบที่มาของการติดเชื้อใช่หรือเปล่าไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ เฮ้ยอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ เหมือนน่องไก่เลยใช่น่องไก่ปะหรืออะไรอ่ะ เฮ้ยดิบๆเลยเนี่ยอะไรอ่ะ อืม คืออะไรอ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย หอยเหรอ ดูใหม่บ้าง โอ้นี่อันนี้อันนี้เป็นปูอืมปูไม่เท่าไหร่ครับปูไม่เท่าไหร่นะดูคนนี้เนี่ยคืออะไรเนี่ยผมงงมากเลยก้อนอะไรอ่ะ เฮ้ย คือตัวอะไรคอมเมนต์บอกผมหน่อย มันดูเหยๆๆเหมือนหนอนหรือว่าหรืออะไรอ่ะ ด้วงอะไรอย่างนี้ป่ะ โอ้โห เขาดูอร่อยมากเฮ้ยอะไรอีกอ่ะ ใส่พริกลงไป โอ้โหต้องต้องแบบน้ำปลาเยอะๆเลยแล้วก็พริกกันคาวอย่างงี้ป่ะอะไรอะทุกคน สดเลยเหรอ โอ้โห โอ้โหตักไม่สะใจพี่ซดเลยอือหือโอเคครับผมสำหรับคลิปแรกนะสำหรับความน่ากลัวของการกินเนี่ยแปลกเนี่ยเอาไปสักสองดาวครับผมสำหรับคลิปแรกครับผมไปคลิปต่อไปคลิปที่สองกันเลยครับทุกคนคลิปต่อไปนะครับผมจากน้องเพลงเพลงเนี่ยครับผมนะแบกิวกินหนอนนะครับลองไปดูกัน
โอ้พระเจ้า
โอ้ยหนอน
ผมจะไม่กินมันไปอีกหนึ่งสัปดาห์หลังกินตัวนี้
อือหือเฮ้ยยังไม่ตายเฮ้ย เออ เฮีย
มันแย่
พอพอพอผม เอาไปสามดาวครับผมหนอนโอ้โหตอนที่มันเบลเมื่อกี้เนี่ยเอาไปสามดาวนะครับสำหรับคลิปเมื่อกี้นะต่อไปครับคลิปต่อไปกันเลยครับผมคลิปต่อไปนะครับจากน้องณัฐพลนะครับเอ่อคลิปอะไรเนี่ยกระเทยกินขี้ควายฮะไปดูดิเป็นยังไง
เดฮีเคียว Happy birthday กูกะฮีเคียว อืมแซ่บ แค่ขี้ควายแซ่บอีหลีเด้อก็สิบอกให้มึงบอกไปซื้อมากินแล้วมึงเซย
เฮ้ยเดี๋ยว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 กินจริงวะเนี่ยอันนี้เขาหยิบอะจริงปะขี้จริงปะ
อืมแซ่บ
โอ้ แซ่บ น้ำตาจะไหลแซ่บเอาไปสองดาวครับผมสำหรับของแปลกกินขี้เออดีโอ้โหไม่อยากจะกินกันแล้วนะครับไปคลิปต่อไปกันเลยครับทุกคน ไปครับผมไปดูคลิปต่อไปกันเลยครับจากน้องอัสซันนะครับผมอัสซันนะครับตะภาพน้ำกินอย่างอร่อยฮะเอ้ย เอ้ยโอ้โหผมไม่เคยเห็นอย่างนี้เลย กินได้เหรอ อันนี้ไข่เหรอเฮ้ยสุกปะเนี่ย
Cho nó kiềm lại bớt.
โอ้โห
Cũng khó khăn quá ha. Wow.
โอ้โห โอ้ผมทนดูไม่ไหวว่ะ
Cả
กินแปลกเอาไปเลยครับสามดาวคลิปนี้โอ้โหไปครับผมคลิปต่อไปครับผมจากน้องอะไรเนี่ยกิตนัยกิตตินัยอะไรเนี่ยครับผมไปดูหน่อยครับพี่โอเคครับคืออะไรเนี่ยไอ้นั่นป่ะ
No, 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 no.
หอยงวงช้างอ๋อหอยงวงช้างโอ้ย อืมเป็นไงล่ะหอยงวงช้างอืมพ่นพ่นน้ำไปเลยพ่นน้ำไปเลยไปไปดูคลิปต่อไปกันเลยครับผมจากน้องมาร์กนะครับผมชาวจีนกินซุปค้างคาวต้นเหตุไวรัสอีกแล้วนะครับไปดูซิขอสคริปต์ขอสคริปต์นะครับส่งหลายครั้งแล้วไปไปดูซิ โอ้โหนี่ค้างคาวเลยเนี่ยโอ้โห โหจิ้มกินอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ เอ้ย นี่ไงบีเนื้อมันออกอ่ะเนี่ย โอ้โห โหกินไปได้ยังไงวะค้างคาวเนี่ยโอ้ไม่ไหวกินแปลกเอาไปเลยตอนเนี้ยห้าดาวนะครับสำหรับในยุคตอนนี้นะครับผมเนี่ยเออเขาเพาะกินกันอย่างนี้หรือเปล่านะไปครับผมคลิปต่อไปครับจากน้องวัชรพลนะครับผมเปิดพิสดารกินของแปลกๆอ่ะโอเคเราไปดูกันครับ
露个出来。
อันนี้ปู อันนี้อันนี้เป็นหอยงวงช้างอันนี้ไม่อันนี้ไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่ โอ้โหน้ำพุ่ง
网红大爆头，必须造起来！
อันนี้ปลาหมึก โอเคครับอันนี้ก็ไม่ได้แปลกมากนะครับเอาไปสักหนึ่งดาวแล้วกันนะครับสำหรับความแปลกนะครับไปคลิปต่อไปกันเลยครับทุกคนคลิปต่อไปนะครับเป็นคลิปจากน้องปีเตอร์ครับผมกินไปได้ยังไงไปดูสิคนกินตะขาบ เป็นๆอุ้ย
Luôn ăn luôn nhỉ? Luôn đấy nha, con này ngon lắm.
เฮ้ยจับตะขาบมาแล้วเฮ้ย เฮ้ย
Ừ.
ไม่กัดเหรอ
Đó, con này béo. Béo à? Ừ. Ngon hơn.
อือหือ
Ngon lắm rồi. Hôm nay lên nương mới được ăn nè.
อร่อยเฉยเหรออร่อยจริงไหมเนี่ยลุง
Con này với con này là con béo.
อุ้ยดู ดิ
Ấy, này nữa.
เฮ้ยมันไม่กัดเหรอ
Ừ. Ừ.
โอ้โหดูดิโอ้โห
Con này ấy, ui, đi đâu mất rồi.
โอ้โห โอ้โห เอาไปสี่คะแนนครับผมสี่ดาวครับความแปลกลุงกินไปได้ยังไงเนี่ย กินไปได้ยังไงเนี่ย ไม่ไหวแล้วเฮ้ยมันหยุ่ยอะเขาเรียกว่ามันหยุ่ยอะโอ้ดีนะยังไม่ได้กินข้าวมาเออไปดูคลิปต่อไปกันเลยครับจากน้อง พิพันธ์นะครับผมลูกชายคนเดียวกินตะขาบอีกแล้วนะครับไปดูซิ
老铁们说最喜欢看我炸悟空，炸了会给我双击，来了啊！
โหอันนี้ไม่ตายด้วยจิ้มน้ำอะไรอ่ะ เฮ้ยมันคือน้ำอะไรอ่ะ
大家不用害怕啊，这是中药材，可食用的。感觉过瘾的，给我来个双击。
คือน้ำอะไรอ่ะ เอ้ายังไม่กินเลย
炸豆虫，看看肉都爆出来了，咱们再让它过过油。
อุ้ยหนอน เฮ้ยไอ้นี่มันหนอนชิเมโจไตเนี่ย หนอนชิเมโจไต
好吧。
อ๋อทำให้สุกเหรอ
喜欢的朋友给我点个双击加关注，咱们每晚九点
โอ้โห พี่ไม่มีอะไรจะกินแล้วใช่ไหมพี่
吃。
โอ้โหแต่ละคน
今天带大家了解一些不一样的美食
โอ้อันนี้อันนี้ไม่อันนี้ไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่นะแมงป่อง
—— 昆虫宴。
แมงป่องไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่
先来只大木花，
อืมไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่นะครับ
大麦虫。这些虽然有点吓人，但是。
อืมอันนี้ไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่ครับผมเอาความแปลกไปสักสองดาวแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับไปดูคลิปต่อไปกันเลยครับผมจากน้องนารินนะครับผมการกินอาหารแปลกๆของคนจีนไปดูสิ อะไรเนี่ยเฮ้ย มันคือตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยแต่ว่าน้ำจิ้มน่ากินนั่นน่ะ แต่มันคืออะไรอ่ะดูไปดูมาทำไมผมหิวอ่ะ
我小脖子都粗。
อืมคืออะไรอ่ะอือหืออือหือเฮ้ยข้างในมัน โอ้โหเขากินดูอร่อยมากเลยเนาะไปครับอันนี้อะไรอ่ะอ๋ออันนี้ขาหมูนะครับไม่แปลกเท่าไหร่โอเคครับก็ไม่มีอะไรแปลกนะสำหรับคลิปนี้ครับก็เอาไปหนึ่งคะแนนแล้วกันนะครับผมไปคลิปต่อไปกันเลยคลิปต่อไปเลยนะครับผมจากป๋าสนจุกรูนะครับผมไปไปดูคลิปของน้องเลยเพิ่งส่งคลิปแรกของชีวิตครับพี่โอเคไปดูกันเลยครับทุกคน
就是他把我的嘴巴蛰破了，
คนน่าจะเป็นคนจีนอีกอ่ะอันนี้ไม่น่าจะแปลกมันคืออะไรเนี่ยผมสงสัยมากเลยมันคืออะไรเนี่ยไอตัวเนี้ยเออผมเห็นคนกินเยอะมากเลยอ่ะคืออะไรอ่ะ
必须判断，必须判断。台风过后，八爪鱼的发型都被吹乱了，我再顺道给他染个色。
อืม อันนี้ปลาหมึกครับปลาหมึก โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมก็คลิปสุดท้ายก็ไม่ได้มีอะไรแปลกมากมายนะครับโอเคครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ <sighs> ก็มีหลายหลายคลิปที่แบบกินมาได้ยังไงนะครับผมทุกคนใครที่ดูอยู่นะแล้วชอบอย่างนี้นะครับรายการเสือโซเชียลนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดคอมเมนต์ให้พี่เสือด้วยนะครับหนึ่งไลค์เนี่ยเป็นหนึ่งกำลังใจนะครับสำคัญมากๆครับทุกคนช่วยกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับใส่แมสนะครับกินร้อนช้อนกลางครับทุกคนรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย